สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ เราจะมาไลฟ์กันแล้วนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ ผมขอตั้งค่านิดนึงนะ ขอแชร์ก่อนนะครับ ขอแชร์ก่อน แชร์ไลฟ์นะครับ Copy post นะ โอเค Copy ไปแล้ว ขอแชร์ก่อนนะครับ ขอแชร์ก่อน แชร์ไลฟ์นะครับ Copy post นะ โอเค Copy ไปแล้ว ขอแชร์ก่อนนะครับ ขอแชร์ก่อน โอเค เรียบร้อยครับแล้วมาเทรดกันนะครับ ตอนนี้เป็นหัวค่ำนะครับของวันพฤหัสนะ โอเค ผมใช้เทคนิคเดิมๆนะครับ ก็คือตัว EMA 25 นะครับ เป็นเทคนิคในการหากินเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้ามันใช้ดีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวอื่นถูกไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรารอนะครับ ตอนนี้เรารอสัญญาณกันก่อนนะครับว่า ตัวไหนน่าเข้าตัว GJ มานะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองดูนะว่า GJ น่าเข้าหรือเปล่า เน็ตผมไม่ค่อยดีอยู่นะครับเนี่ย โอ้จะทันไหมเนี่ย หมุนติ้วติ้วเลยนะ ยังไงจะลองดูนะครับ จะลองดู ถ้าเน็ตไม่ดีนี่ต้องระวังอย่างสูงนะครับ โอเค อันนี้อยู่บนเหนือเส้น EMA 25 นะครับ เป็นเส้นสีขาวนี้นะครับ แล้วก็กำลังจะถึงแนวนะ แต่เดี๋ยวจะลองเข้าดูนะครับ ผมจะเข้าเบาๆนะ สัก500ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ผมว่าเน็ตผมไม่น่าดีหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไร มา ทะลุไปนิดนึง ไปครับ กดขึ้นครับ ตามน้ำไปเลยครับ เรามาดูกันครับ มาลุ้นกันนะครับว่ายังไงครับ Connect Reconnect โอเค เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ การเชื่อมต่อ OBS อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะ โอเค จะลองพยายามไลฟ์ดูครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ เหลือ 20 วินะครับ ดูว่าจะวินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ อีก 10 กว่าวิผมเปิดหน้าใหม่เตรียมรอไว้ก่อนนะครับ ต้องทบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่วินนะ โอเค ลงมาเยอะๆเลย ลงมาเยอะๆเลย 3 2 1 ไปครับ ลองดูครับ โอ้โห ลงยาวเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไร เรายังมีอีกไม้ครับ อยากลงให้สุดนะ ลงให้สุด เดี๋ยวเราขึ้นกันยาวๆเลยครับ ขึ้นกันยาวๆเลยสำหรับไม้นี้ นะ ถ้าลงให้สุดนะ โอเค เรามานิวไม้ใหม่ก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเรามาจัดกันครับ นั่นแหละ ลงเยอะๆเลย ลงเยอะๆ แล้วเตรียมขึ้นยาวๆนะครับ เตรียมขึ้นยาวๆ8 7 6 5 เดี๋ยวกดขึ้นกันนะครับ ทบไม้ตั้งเวลา1นาทีไว้นะ2 1 ไปครับ มา เราต้องวินกันแล้วครับ ไม้นี้ เราต้องวินกันแล้ว ไม่มี การ กลับตัวแล้วครับ ต้องกลับตัวเข้าไปข้างบนเท่านั้นนะครับ ต้องกลับตัวข้างบนเท่านั้น เราจะทบกันที่3ไม้แค่นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม้นี้ loss นะครับ ก็จะทำการ stop loss ที่ตรงนี้นะ แต่เราก็ต้องหวังครับว่า เราจะต้องมี โอกาสที่จะชนะนะครับ มันเห็นสีเขียวขึ้นมาแล้วนะ นั่นแหละ มันต้องอย่างนั้นครับ มันต้องอย่างนั้น อีก30วิขอให้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะครับ เราจะต้อง มีความหวังนะ เพราะนั้นยังไม่จบนะ เราต้องขอให้วินเถอะนะ เหลือ 20 วิครับ ค้างไว้อย่างนั้น หรือขึ้นไป ค้างไว้งั้นขึ้นไป อีก 17 ครับ 15 14 โอ้ลุ้นมาก เวลาช้ามาก เหลือ 10 วิครับ โอ้โห volume มาแล้ว volume มาแล้ว อย่างนั้นแหละ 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 4 3 2 1 โอเค win เรียบร้อยนะครับสำหรับไม้นี้ อ่ะโอเค ขอโพสต์ลงกลุ่มก่อนนะ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้อิจฉากันนะครับว่าเรา ไลฟ์กันแล้ว บวกบวกกันอย่างนี้เลยนะ อ่ะมาเราจัดถึงไม้3นะครับ แต่เราก็ยังบวกนะ แคปลงแคปลง โอเค รอไม้ต่อไปนะครับ เป้าหมายของเราในไลฟ์นะครับ จะประมาณสัก3ไม้นะครับ3ไม้นะ แต่เราต้องดูทรงกราฟด้วยนะครับ ว่าน่าเข้าหรือเปล่านะ EU มาครับ เดี๋ยวเราไปดู EU กัน EU มา โอเค EU น่าเข้าครับ น่าเข้า ตัวนี้เงื่อนไขของเราคือเกินเส้น EMA 25 ขึ้นไปให้กดขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกศรมาพอดีนะ อย่างนี้ถือว่าน่าเข้านะครับ โอเคมา ผมจะสตาร์ทที่ 500 ก่อน นะครับสำหรับไม้นี้ โอ้โห อย่าขึ้นสูงเกินไป ขึ้นสูงอย่างนี้มีโอกาสจะลงมาได้นะครับ อาจจะต้องทบไม้กัน แต่ไม่เป็นไร ผมจะเข้าครับ ตามนี้เลย มา โอเค ได้ราคาดีนิดนึงฮะ มีการย่อลงมาหน่อย นั่นแหละ ขึ้นเลยครับ ขึ้นต่อเลย volume กำลังมานะ ให้ขึ้นต่อเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปเลย ไม่ต้องลงฮะอยู่อย่างนั้นครับ ที่นี่ผมใช้นะครับคือ EMA 25 นะครับ เป็นการแบ่งโซนช่วงของกราฟนะว่าถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ด้านบนนะครับเราจะกดขึ้นนะด้านล่างเราจะเน้นกดลงนะครับถ้าลูกศรมาแล้วมันอยู่ฝั่งถูกต้องพอดีเนี่ยถือว่าโอเคน่าเข้าเลยนะเพราะว่ามันสนับสนุนกันนะครับ คือโอกาสการวินมันจะเยอะขึ้นนะ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นอย่างสวยงามเลย อีก10 กว่าวิอย่าเพิ่งลงอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นนะครับอยู่อย่างนั้น โอ้โหชมปุ๊บมันลงปั๊บ เอาไงดีเอาไงดีเราเปิดนิวหน้านิวไว้ก่อนนะครับเตรียมตัวทบนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่ไอ้นี่นะถ้ามันไม่เขียวนะอ้าวไปครับทบต่อ โอ้โหมันจะวินอยู่แล้วเชียว มันจะวินอยู่แล้วเชียว มันให้เรามาลุ้นทำไมไม้สองเนี้ย อ้าววินวินไปเลยครับไม้นี้จบกันไปนะ จบกันไปนะครับ มา จบกันไปนะครับรออีกไม้ เป็นไงเป็นไงขึ้นสวยขึ้นสวย ขึ้นสวย โอเครอดูครับรอดู นั่นแหละขึ้นไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วเราวินกันแน่นอนครับมาอย่างสวยงามมาเร็วมาแรงด้วยนะครับ2ไม้แล้วนี่ไม้ที่2นะ สวยงามมากๆเรียบร้อยวินอีกแล้วโอเค มา เรามาแชร์เข้ากลุ่มกันก่อนนะครับ เราเก็บกันไป2ไม้วินกันรัวๆนะครับวินกันรัวๆ โอเค วินกันรัวๆสวยงามมากๆครับ โอเคมาต่อนะครับ เดี๋ยวเราถึงไหนแล้ว โอเคเรามารอดูสัญญาณต่อไปกันนะครับระหว่างนี้นะครับก็คือผมจะสอนคร่าวๆพื้นฐานให้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามานะแล้วก็อยากจะทดลองใช้สัญญาณตัวนี้นะครับสัญญาณตัวนี้คือสัญญาณตัว1นาทีนะครับ 8x Predator นะครับชื่อของมันนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ทางโบรก 8x นะครับ เป็นสปอนเซอร์ในการจัดทำสัญญาณนะเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยใช้ฟรีนะครับใช้ฟรีนะแต่ก็มีเงื่อนไขเหมือนกันก็คือเราจะต้อง สมัครโบรกผ่านลิงก์ในกลุ่มนะครับซึ่งจะมีแอดมินคอยแนะนำให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยัง ต้องอีกเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้อง ฝากเงินครับ 1,500 บาทนะครับเพื่อที่จะให้เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็นการคัดกรองระดับหนึ่งด้วยว่าเรามีความสนใจในการที่จะเทรดจริงๆนะไม่ได้มาเล่นๆนะครับ และตัวเงิน 1,500 บาทไม่ได้หายไปไหนนะครับมันอยู่ในบัญชีเรานี่แหละนะ เราก็สามารถที่จะเอามาเทรดได้นะครับเราอาจจะเทรดตามงบประมาณของเรามีก็ได้ไม่จำเป็นต้องเทรดให้ครบ 1,500 นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเทรดจริงจังเพื่อจะเอาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันว่า 1,500 ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วครับเขาถึงเลือกที่จะฝากเงินสัก 1,500 นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูคู่ EJ นะครับ เป็นไม้3นะครับแต่คงไม่เข้านะเพราะว่า ลักษณะดูแล้วไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราไปดู GJ ดีกว่าเผื่อได้เข้า ไม่ทันแล้ว GJ ไปไหนGJ ให้ลงไหมให้ลงไหมลงได้ผมกดลงก่อน1ไม้เลยนะครับผมกด1ก่อน1ไม้เลยเดี๋ยวรอดูกันครับ รอดูกัน คือมันอยู่ใต้เส้น EMA 25 นะครับแล้วก็สัญญาณให้กดลงพอดีก็จัดได้เลยครับถึงมันจะชนแนวนะผมก็ ทำใจไว้แล้วแหละว่าอาจจะต้องทบไม้2นะครับแต่ก็เราก็มาลุ้นกันนะ เผื่อมันจะมีโอกาสทะลุลงได้เลยมันมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ รอดูครับถ้าไม่วินต้องทบไม้2ครับตามกฎนะเพื่อ ที่จะได้วินเรทที่ถูกต้องตามที่ทาง Sig-zy คำนวณมานะครับ โอเคเปิดหน้าใหม่ไว้ก่อนนะครับเราจะทบ2เท่าไป เดี๋ยวรอดูครับถ้าไม่เขียวเราจะกดลงต่อนะ4 3 2 1ไปครับกดลงต่อ มารอลุ้นครับรอลุ้นไม้นี้ลงนะครับ รอลุ้นลงกันแล้วเราจะวินกันนะครับ เป็นไม้3ของเราในไลฟ์นะ ขอให้ปิดสวยๆครับ ขอให้ปิดสวยๆลงเลยลงเลยลงเลยไม่ต้องขึ้นแล้ว ลงสวยงามไป นั่นแหละสวยๆลงไปลงไป ลงไปนั่นแหละลงไปเลยลงไปเลย นะเหลืออีก32วินะครับเวลานานมากขึ้นมาอีก ยึกยึกอยู่นั่นนะลงไปเลย ต้องให้ลุ้นนะเนี่ย นั่นแหละสวย อีก19วินะครับ11 18 16 15โอ้โหขึ้นมา ทำไม เอาใส่เงินเตรียมไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องวินกัน เราจะต้องวินกันแล้วไม่ต้องทบผมเปิดหน้าใหม่รอไว้ก่อน3 2 1บวกไหมบวกไหม ไม่บวกผมกดลงต่อ ยังดียังได้ราคาดีรอลุ้นกันต่อครับ ไม้นี้เราจะต้องบวกกันแล้วนะฮะเป็นไม้สุดท้ายของเราในสัญญาณนี้นะครับ มันต้องลงแล้วครับมันต้องลง ต้องลงคำเดียวเท่านั้นนะ อีก40วินาทีนะครับขอให้ลงแล้วขอให้วินกันทุกคนนะ โอ้ยขึ้นซะน่ากลัวอะไรแบบนี้ จริงๆการเทรดนะครับเราจะตั้งเป้าเป็น 1-3 ไม้นะครับ เราไม่ควรเทรดแบบต่อเนื่องนะถ้าต่อเนื่องยาวๆก็อาจจะเจอโอกาสที่เป็นแบบนี้ได้นะครับมีโอกาสจะ loss นะ เฮ้ยปาฏิหาริย์มีจริงไหมมาทำท่าจะลงอยู่ขอให้ลงมา ได้แล้ว โอ้โหชมมันนี่มันขึ้นเลย นะครับเพราะนั้นอันนี้ผมทำใจแล้วนะไม้นี้ loss ก็คือ loss นะครับ เพราะนั้นเวลาเราเทรดเนี่ยเราก็ต้องเผื่อนะว่าเราจะเข้าแค่กี่ไม้แล้วเราก็ต้องออกนะครับเราไม่ควรจะเข้าแบบต่อเนื่องยาวๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมแถมอีกสักไม้ดีกว่า แถมอีกสักไม้นะโดนไปนะครับ ขออีกสักไม้นะครับในการจัดคืนมาสักหน่อยนะ รอสัญญาณนะครับตอนนี้ ผมใช้เส้น EMA 25 นะครับคือเส้นสีขาวนี่นะวิธีการตั้งค่านะครับก็ไปที่นี่ตรงนี้นะตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ moving average นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะ ตรงนี้นะเราเลือกตรงนี้นะครับเป็น 25 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น SMA นะครับได้เลือกเป็น EMA นะ สีก็แล้วแต่เลือกเลยครับ เสร็จแล้วก็เขาเลือกความหนาได้เลยนะ เสร็จแล้วกดเลือกใช้ครับก็จะได้เส้นนี้มาเอามาวิเคราะห์ตัวกราฟนะครับว่าควรที่จะขึ้นหรือจะลงนะครับอ่ะ GJ มา GJ มาผมกดไม้นี้ลงดีกว่า ราคานี้เลยผมจะเอาคืนไป รอเอาคืนนะฮะอีกไม้หนึ่ง มาลงต้องลงครับต้องลง จัดหนักครับจัดหนักเพราะว่าอยากจะเอาคืนนะ จัดหนักเลยไม้นี้นะครับขอให้ลงนะ ลงสวยงามนะครับ ลงสวยงาม นั่นแหละนั่นแหละโอเคลงไปเลยครับลงไปเลย ยาวๆวินไม้แรกไปเลยครับ ยาวๆวินไม้แรกไปเลย เราไม่ควรจะต้องทบนะ30 นาทีครับลุ้นกัน ลุ้นกัน เอาแล้วลงไปเยอะๆลงไปเยอะ volume มาหน่อยลงเลยลง ลงเลย ลงครับลงลงลงอีก20 นาทีนะครับ ลุ้นน่าดูเลยโหเวลาวิ่งไปช้ามากอยากให้หมดเลย เวลาหมดเลยตอนนี้ ได้ไหมอีก10 นาที10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้หมดไปเลยเยี่ยมโอเค โอ้ตามมาได้นะครับเมื่อกี้โดน loss ไปนะ โดน loss ไปเท่าไหร่ 1,000 2,000 3,000 4 8,000อ่ะตามมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงผมจะ ไปตามเพิ่มอีกนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าต้องพักก่อนแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมี loss มาอาจจะมี loss ตามมาได้นะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย อีกสักพักหนึ่งผมมาตามคืนดีกว่านะ เราเล่นจัดหนักเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ตามคืนได้ครับ แต่ยังไงเราก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวกลัวตัวกราฟมันจะไม่เอื้ออำนวยให้เรานะครับแล้วก็กลายเป็น loss ได้นะครับเราก็ควรที่จะค่อยๆเล่นนะ โอเคครับ ใครนะครับที่สนใจสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็ทัก เข้ามาได้เลยนะครับ ภายใต้ คลิปตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียดนะ ทักแอดมินเข้ามาครับ แจ้งว่าต้องการอยากใช้สัญญาณ 1 นาทีนะครับ เขาก็จะแจ้งเงื่อนไขตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากเงิน เข้ามาแล้วเราก็จะได้ใช้สัญญาณจะได้ลิงก์เข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่มีการแจกสัญญาณทุกวันนะครับ ลิงก์ของสัญญาณจะมีการเปลี่ยนตลอดนะครับ จะไม่ได้ใช้สัญญาณเดิมๆทุกวันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจสัญญาณนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันใช้ฟรีนะ แล้วเราก็มีนอกจากที่จะมีสัญญาณฟรีให้แล้ว เราก็ยังมีห้องเทคนิคลับนะครับ เป็นห้องที่มีโค้ชหลายคนเลยสอนนะครับ ก็จะมีการสอนทุกวันเลยนะ วันหนึ่งหลายๆรอบนะครับ มีทั้งแบบฟรีสอนพื้นฐานสอนเทคนิคต่างๆ การเดินเงินโอ้โหสารพัดเลยฮะ ทุกๆอย่างนี้เป็นความรู้ทั้งนั้น เราก็ควรจะที่จะเข้าทุกไลฟ์เลย เก็บความรู้ไว้ก่อนสำหรับมือใหม่นะแล้วเราก็ค่อยๆ ศึกษาค่อยๆปรับใช้กับตัวเอง เลือกเทคนิคที่เราชอบ แล้วก็เราก็มาใช้อย่าง EMA 25 ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ มีหลายเทคนิคครับ เราลองเลือกดูเราชอบตัวไหนนะครับ โอเค ก็สัญญาณมาเพียบเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีสัญญาณก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ ก็ผมถือว่าเป็นข้อดีนะ เราสามารถเปิดสัญญาณมาเล่นตอนไหนก็ได้นะครับ เราทำงานประจำใช่ไหมพักเที่ยงเราก็เปิดขึ้นมาได้ สัญญาณมาถี่มาก ก็เทรดสัก 2-3 ไม้ก็ลงไปกินข้าวก็ได้นะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ บางคนไม่ว่างไง ก็บอกว่าไม่ว่างจะเริ่มเทรดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เวลาใครเดินทางนะครับ นั่งอยู่รถไฟฟ้า นั่งอยู่รถเมล์อย่างเงี้ย เราก็เปิดสัญญาณขึ้นมาก็เทรดตอนอยู่รถก็ได้ อย่างนั้นก็ได้นะครับ หาเงินตอนกลับบ้านอย่างเงี้ย นั่งติดเป็นชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับ กดเทรดไปก็ได้ แบบนี้สบายๆนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ยังไงลองดูนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ตามลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในกลุ่มนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เทรดตามเป้าแล้วครับ แต่โดน loss ไป1ครั้งนะครับ ทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีวันที่บวกและวันที่ลบเป็นเรื่องปกตินะ เหมือนการทำธุรกิจครับ ถ้าเราทำแล้วเราก็มีวันที่บวกบ้างลบบ้าง แต่ธุรกิจเราไม่ได้เจ๊งหรอก เราจะมองไว้ที่รายเดือน ถ้ารายเดือนกำไรก็ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ราวๆนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้ง คำถามไว้ได้นะครับ แล้วเรามาเจอกัน ใหม่ในรอบหน้านะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเรื่องเทรดนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรเป็นความรู้หรือเทคนิคต่างๆ ในการเทรดใหม่ๆอะไร จะทำคลิปลงไว้ให้นะครับ แล้วเรามาเจอกัน ในกลุ่มนะครับ หวังว่าทุกคนจะกดเข้ามาร่วมสนุกกันนะ มาเจอกันมาเทรดด้วยกันนะครับ งั้นไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ